ต้อนรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลเข้าสู่การอ่านของคุณประจำเดือนสิงหาคมปี 64 ค่ะ ราศีตุลเราเริ่มกันที่ความรักคนมีคู่กันก่อนเลย บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพิจิก ชาวราศีกุม ชาวราศีมีน ราศีกันนะคะ เป็นใครก็ได้บุญอ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น สภาวะจิตใจของคุณในช่วงเดือนพฤษภก็มา ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณเหมือนเหนื่อยมากๆกับความรักความสัมพันธ์ พยายามเดินออกมาจากปัญหา เพราะว่าคุณรู้ดีว่าถ้าไปต่อตรงนี้มันมีแต่จะน้อยใจ น้อยใจ น้อยใจ ที่ผ่านมาปุ้นเชื่อว่าสิ่งที่ทำให้คุณอยู่ได้ ก็คือกำลังใจเล็กๆ ข้อความเล็กๆที่เขาให้มานะคะ แต่คุณรู้สึกว่าเดือนสิงหาคมมันไม่มีเวลาแล้ว มันไม่มีเวลาต้องมารอหรือพิจารณาความรักอีกแล้วเราอยากมีความสุขกับตนเอง ไม่ได้อยากอยู่ในจุดที่คิดมาก คิดเอง คิดแทน คิดไปไกลกับตัวเองอีก นี่คนมีคู่นะคะ มีปัญหากันใช่ไหม คุณแทบไม่อยากจะมานั่งคาดหวังว่าเราจะกลับมาคืนดีกันได้หรือเปล่า เพียงแค่ตอนนี้ มันเหงาอย่างที่สุด เรารู้สึกแย่อย่างที่สุด แล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอีกด้วย คุณก็เลยอยู่ในจุดที่ไม่อยากไปต่อ อันนี้ต้องพูดตรงๆนะคะ ไม่อยากไปต่อเพราะเครียด แล้วก็สู้ไม่ไหวด้วย อยากจะเอาสมาธิทั้งหมดไปทุ่มเทเรื่องเงินของบางท่านเครียดเรื่องเงินหนักมากอยู่แล้ว กดดันตัวเองในเรื่องต่างๆก็เยอะมากอยู่แล้วด้วยนะคะ จากตรงนี้บุญก็เห็นคร่าวๆว่าตัวเขาเองก็คงไม่ได้อยากจะปล่อยเราไปไหน อาจจะกลับมารีเทิร์นนู่นนี่นั่นหาเราอีกนั่นแหละ แต่ว่าเราเองไม่สามารถอยู่บนความอึดอัดการรอคอยความชัดเจนเนี่ยไม่ได้แล้ว ต้องไปนะสิงหาคมเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลทนไม่ไหวกับความสัมพันธ์แล้วล่ะค่ะก็อาจจะอย่างที่บอกนะคะ จะขอไม่คิดอะไรอีกต่อไปแล้ว ไม่อยากฟุ้งซ่านแล้ว <laughs> ไม่อยากคิดไปเองแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือสภาวะโดยรวมคุณต้องระวังสุขภาพในช่วงนี้และความเครียดด้วยนะคะ ช่วงนี้เหมือนเราใช้อารมณ์หมดไปกับการต่อกรต่อสู้ กับบางสิ่งที่เราสู้ไม่ไหวสักทีหนึ่งประมาณนั้น ทีนี้ก็ต้องมาดูความรู้สึกเขาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากปล่อยเราไปไหนเลยค่ะ แล้วเขาไม่เคยมีข้อสงสัยที่สองเลยว่า ต้องทำยังไงต่อ เขามั่นใจ 100% ตลอดว่าต้องอยู่กับเรา ต้องคุย ต้องดึงเรากลับไปนะคะ นั่นคือความสุขความต้องการของเขา เขาบอกว่าเขายังแคร์ ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่มากๆ ไม่ว่าจะโดนปฏิเสธหรืออะไรก็ตาม เขารู้สึกว่ายังผูกพันแล้วก็ไม่อย่างที่บอกนะคะว่าไม่เคยต้องคิดอะไรซับซ้อนเลย ยังไงต้องกลับมา ยังไงก็ต้องอยู่กับคุณ สิงหาคมค่ะ คุณอาจจะเหนื่อยกับความรักมากมายอะไรก็ได้ แต่ว่าเขายังอยู่กับเราและจะกลับมาเพราะเขายังห่วงยังรักแล้วก็ยังแคร์คุณอยู่มาก ไม่ไปไหนแน่นอนมีเคอะเขินในท่าทีที่เขาจะส่งมาหาคุณอยู่บ้าง แต่สิ่งที่เขาชัวร์ที่สุดก็คือยังไงก็ต้องอยู่กับคุณ เขาต้องการคืนดีนะ ถ้าคุณมีปัญหากัน ถ้าคนที่อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้มีปัญหานั่นแปลว่าเขาจะดูรักคุณมากๆเลยค่ะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ไม่ไปไหนหรอก ทีนี้มาดูแนวโน้มกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้สำหรับคนที่มีคู่ค่ะ ไพ่บอกว่า สิงหาคม มีความคิดเยอะมากที่ฟุ้งซ่านคิดไม่ออกแต่พยายามหลีกเลี่ยง ความฟุ้งซ่านนั้นด้วยการที่คุณพยายามจะ ไปให้เวลากับครอบครัวไป support เพื่อนฝูงมากกว่าคือวิธีเลี่ยงความทุกข์ของคุณคือการ ไปทำอย่างอื่นใส่ใจในเรื่องคนอื่นไปเลย ignore ปัญหาของตนเอง ไม่อยากมานั่งแก้เพราะมันเยอะมันซึม นะคะช่วงนี้คุณก็เลยจะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างอ่อนแอหน่อยนะ แล้วก็ อยู่บนความหวังว่าเราจะต้องดีขึ้นมีหันหลังกลับไปมองเขาว่าเขาเป็นยังไงอยู่บ้าง นะคะแต่ก็นะ อยากใจแข็งไม่ได้อยากใจอ่อนหรือถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะพูดความต้องการของเราให้เขาฟังไปเลยบางท่านอาจจะพูดไปแล้วนะคะสิงหาคมดูมีความ sensitive ในนี้มากๆเลยนะคุณนะปุ้มไม่รู้ว่าความสัมพันธ์คนมีคู่มีบุคคลอื่นหรือเปล่าแต่ตอนนี้ปุ้มกำลังพูดถึงคุณเพียงแค่2คนเท่านั้นนะคะ ในช่วงสิงหาคม คุณจะเห็นเขา มาอยู่ นะคะแต่เขาก็ดีกับเราได้เพียงแค่ชั่วคราวเพราะเขาอาจจะต้องมีธุระไปทำงานหรือเรียนหรืออะไรของเขาอยู่ดีแต่ปุ้มจะบอกว่าเขาไม่คิดจะปล่อยเราเลยและอย่างที่บอกเหตุการณ์ที่เขากลับไปกลับมาแบบนี้จะเป็นตัวทำให้คุณเนี่ยนะคะเข้มแข็งในทุกๆวันว่าเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเขาแล้วในทุกๆวันเราดูแลตัวเองได้อย่างดีมากๆเพียงแค่ว่าเราอ่อนแอแต่เรารู้ว่า จุดหมาย destination ของเราเนี่ยกำลังไปยังไงคืออยากดูแลตัวเองอย่างมากๆนั่นเองนะคะก็เลยอยากจะบอกว่าแนวโน้มในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมันออกแนวประคองนะคะออกแนวประคองว่าไม่ทุกข์ห้ามทุกข์ห้ามทุกข์ห้ามทุกข์อ่อนแอได้แต่ต้องไม่ทุกข์เยอะประมาณนั้นประคองอยู่ แล้วยังเจอสภาวะเดิมๆค่ะที่เขาก็ดูแลเราได้แบบนึงให้กำลังใจนิดนึงเขาก็กลับไปเป็นตัวของตนเองที่ก็แค่เรื่องงานแค่เรื่องของครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องอยู่บนความเคยชินละค่ะ มีนึกถึงคิดถึงอยู่บ้างแต่ก็นะ ก็แอบคาดหวังเล็กๆแม้จะอยากจะแข็งแกร่งกับตัวเองมากแค่ไหนก็ตามนะคะทีนี้ก็ต้องมาดูคำแนะนำที่ไพ่จะให้คุณในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ไพ่บอกว่า คุณตกตะกอนได้อย่างชัดเจนมากๆว่ามันไม่สามารถยืนอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้แล้ว มันไม่ใช่คำแนะนำแต่เป็นภาพที่โชว์ขึ้นมาว่าคุณอยากดีขึ้นคุณอยาก move on ออกไปจากปัญหาที่มันคาราคาซัง คุณทำได้เป็นเพียงแค่ partner เขาเป็นเพียงแค่คนคุยหรือว่ากำลังใจที่ดีให้กับคุณนี่ขนาดคนมีคู่นะมันมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะ แต่ถ้าคุณอยากจะอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้สิงหาคมจำเป็นต้องมองว่าต่างคนต่างอยู่ในโลกส่วนตัวไปทำมาหากินไปเรียนไปหาเงินของตนเองแล้วก็มีความเครียดที่ต่างกันออกไปถ้ายอมรับได้ความสัมพันธ์ก็ไปต่อแต่ปุ้นกลัวว่ามันจะมีอารมณ์ที่คุณทิ้งดิ่งนะคะว่าต้องตัดสินใจแล้วจะอยู่หรือว่าจะไปอะไรประมาณนี้และสุดท้ายแล้วคุณก็เลือกที่จะแบบ เราอยากมีความสุขเราอาจจะเลือกไปจากตรงนี้ก็ได้อันนี้ปุ้นพูดทั่วไปนะคะ ปกติแล้วการดูดวงทุกๆครั้งเราจะไม่ฟันธงว่าขาดไม่ขาดเลิกไม่เลิกเพราะมันผิดจรรยาบรรณอย่างรุนแรงแต่ปุ้นเชื่อว่าเพื่อนๆชาวลัคนาราศีตุลพอจะเข้าใจในสิ่งที่ปุ้นเพิ่งพูดออกไป มันเครียดมากเลยทีเดียวอยู่ที่คุณจะตัดสินใจแบบไหนเข้มแข็งได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะเป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะทีนี้เราไปดู อันถัดไปนั่นคือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนถามถึงความรู้สึกที่เขามีกับเราแล้วก็รวมไปถึงคำแนะนำที่จะเปิดให้นะคะ
คนที่มีจ้า
ถามว่าสิงหาคมจะเป็นแบบไหน ก็ยังเป็นในลักษณะของการพูดคุยทำความรู้จักกันอยู่อันเนื่องมาจากว่าไม่ตัวเขาก็ตัวเราเองไม่ค่อยมีเวลามาสนใจในเรื่องของความรักมากนักนะคะสนใจแค่เรื่องวุ่นวายที่เกี่ยวข้องกับงานกับเงินมากกว่าก็เลยยังไม่พร้อมที่จะดูแลใครตรงนี้เป็นเหมือนว่าเป็นคนคุยที่จะรู้จักกันดีขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมรู้รูทีนชีวิตประจำวันว่าช่วงนี้กี่โมงทำอะไรคือเราจะรู้จักกันมากขึ้นในแบบนั้นมากกว่านะคะถ้าจะให้เป็นแฟนกันไปเลยยังไม่ปรากฏขนาดนั้นซึ่งในช่วงเดือนสิงหาคมคุณก็จะได้รับคำตอบหรือคำอธิบายจากเขาว่าเขากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ในชีวิตอย่างน้อยคุณจะได้รู้อัปเดตของเขาว่าเขาเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแล้วคุณก็จะอยู่ในจุดที่ให้กำลังใจและเป็นเพื่อนคุยเป็นคนคุยกันไปก่อนในช่วงนี้ความชัดเจนถึงขั้นเป็นแฟนกันยังไม่ปรากฏแต่ทั้งเดือนสิงหาคมไม่ได้แย่นะคะยังคงคุยกันในแบบที่เป็นคนคุยเขาไม่ได้มีใครใหม่เขามีแต่งานมีแต่พี่น้องมีแต่ครอบครัวเขานะคะที่เขานึกถึงอยู่ตัวคุณเองอย่าใช้เวลา1วันรอคอยกับการคุยกับเขานะคะเพราะอะไรเพราะมันจะเหนื่อยมากๆเราควรทำตัวปกติพูดคุยกันสัพเพเหระทั่วๆไปจะดีกว่าทีนี้ก็ต้องมาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไพ่บอกว่า เขารู้สึกดีนะ ที่ถ้าคุณ มีความสม่ำเสมอให้กับเขาขนาดนี้ เขารู้สึกขอบคุณที่ มีเราคุยมีเป็น partner มีความสบายใจให้ แต่เขาบอกว่าเขายังไม่สามารถดูแลใครได้จริงๆจังๆในช่วงนี้ เพราะเขาต้องทำงานและวางแผนอนาคตด้วย ถ้าเขายังอยู่ในวัยเรียน อนาคตเขาไกลนะคะลัคนาราศีตุลเขาอยากไปอยู่ต่างประเทศ เขาอยากได้รับวงจรใหม่ที่ดีขึ้นของชีวิตต่อๆไปประมาณนั้น เขาอยากเอาชนะตรงนี้อุปสรรคของตัวเองอยู่ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกไปคือ ยังสนใจแต่อย่าเพิ่งเป็นแฟนกันเลยนะ ผมฉันต้องทำอย่างอื่นและมีแผนที่ต้องทำอยู่นะคะ ตรงนี้คือความสบายใจอย่างเดียว คือคุยกันแล้วสบายใจนะ ทีนี้มาให้ไพ่ให้คำแนะนำคุณนะ ไพ่บอกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองได้เลยค่ะ มีความน่ารัก มีความอดทน มีความห่วงใยให้กับเขาอยู่แล้ว แต่ทั้งหมดนี้คุณอย่าเพิ่งไปให้ใจถึงขั้นว่าเป็นความรัก ต้องรักตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก เพราะความสัมพันธ์นี้ถ้าไปเรื่อยๆสิงหาคมคุณจะรับรู้ได้เลยว่ามันเดินช้าลงนะ แล้วก็เริ่มที่จะ ตกตะกอนได้ว่ามันคุ้มไหมนะ น่าเบื่อจังเลย อาจจะมีเสียดายด้วยว่ามันน่าจะดีกว่านี้หรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะไปต่อหรือยังแคร์เขาเนี่ยก็ยังมีเยอะกว่า ปุ้นก็เลยเชื่อว่าอยู่ที่คุณด้วยนะคะ ตรงนี้เราต้องรักหรือชอบใครสักคนหนึ่งในมีด้วยความปลอดภัยด้วย <laughs> ต้องรักตัวเองด้วยนะคะ อันนี้เขาเป็นความรักได้ไหมก็อาจจะ แต่มันยังไม่ได้แสดงให้เห็นชัดมากว่าต้องเดินในทิศทางไหน ถึงจะรู้ว่ามั่นคง มันยังล่องลอยอยู่นิดๆหน่อยๆ ต้องรักตนเองและอยู่บนความอดทนดูไปก่อนในช่วงนี้นะคะ เขามีเรื่องต้องคิด แต่ว่าเขายังคีปเรายังเก็บยังคุยกับเราอยู่นั่นแหละ ลัคนาราศีตุลเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ เอาละทีนี้ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคนโสดกันดีกว่าว่าจะมีใครเข้ามาไหมนะชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคมถามว่ามีใครเข้ามาไหม
เพื่อนๆนะ
มีของบางท่านอาจจะมีมาโดยตลอดอยู่แล้วก็ได้มีคนมอง มีคนอยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดี ชาวราศีตุลค่อนข้างโลคี มีเสน่ห์แบบลับๆอะไรอย่างเงี้ย คือ หน้าตาของบางท่านอาจจะแบบประมาณนึง ขอโทษนะคะ ประมาณนึงแต่มีเสน่ห์มากไม่เข้าใจ อันนี้มีอยู่ ประสบความสำเร็จทางด้านของการงานในช่วงนี้ ถ้าเรามี การพูดจาที่น่ารักนะคะ ก็จะนำไปสู่การมีแบบว่าเขาพูดว่าอะไรดี วาจาเรียกทรัพย์วาจาเรียกสิ่งดีๆเข้าตนเองช่วงนี้อัธยาศัยดีก็จะมีคนตกหลุมรักเราค่อนข้างที่จะง่ายแต่ในทางกลับกันเราอย่าไปตกหลุมรักใครง่ายเหมือนกันนะเพราะจากตรงนี้ถึงแม้จะมีคนเข้ามาแต่มันยังไม่ได้การันตีว่านี่คือจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีตลอดไปต้องระวังคนมีเจ้าของในช่วงนี้ด้วยนะคะของบางท่านเจอเป็นประจำหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าสิงหาคมมาอีกแล้วนะคะเรื่องของคนมีเจ้าของนะคะเลือกให้ดีแม้ว่าเราจะไม่ได้คิดมากอยู่คนเดียวได้มีพอกรุบกริบอันนี้ก็โอเคแต่ถ้ามีเจ้าของก็ต้องมานั่งคิดอีกทีนึงว่ามันคุ้มไหมแต่บางท่านก็อาจจะ รักสนุกไม่ผูกพันอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็ขึ้นอยู่กับ choice ที่คุณกำลังจะเลือกกระทำนั่นเองแต่เป็นว่าเพื่อนๆที่เป็นคนโสดมีคนเข้ามาให้เราได้สนใจแล้วก็มีเสน่ห์น่ารักในช่วงนี้ด้วยนะคะทั้งรูปร่างหน้าตานะคะอะไรอย่างนี้แล้วก็เลือกได้ค่อนข้างที่จะเลือกได้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะในช่วงนี้เจอหลายแบบคนโสดก็มีคนมีคู่มาจีบเราก็มีเหมือนกันน่าจะเอาละทีนี้คนโสดผ่านพ้นไปแล้วค่ะไปดูเรื่องอื่นที่สำคัญกันบ้างคือเรื่องของการงานค่ะของเพื่อนชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะคุณได้รับมอบหมายงานดีๆตลอดทั้งเดือนแน่ๆนะคะเพราะเป็นเรื่องจำเป็นใช่ไหมบางท่านอาจจะอยู่ในตำแหน่งของการเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างนะคะเจ้านายจะมอบหมายงานให้คุณตลอดเลยแล้วก็มีความคาดหวังแล้วก็มีแรงกดดันนะคะให้กับเราด้วยแต่เราจะทำตรงนี้ได้ดีจะมีบ่นมีเหนื่อยบ้างแต่ก็บ่นกับตนเองอยู่ดีละค่ะมีความเครียดแต่มันจะผ่านพ้นไปผลงานของคุณดีมากๆในช่วงนี้อาจจะต้องทำงานมากกว่า1อย่างนะคะเพราะว่าถูกมอบหมายมางานแต่ละอย่างที่คุณทำนะคะใช้ความเข้าใจใช้เวลาออกมา perfect มากๆบางท่านที่คิดจะมองหางานใหม่ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะ ได้ไหมเหรอยัง 50-50 อยู่เพราะว่างานปัจจุบันของคุณยังคงมีบทบาทสำคัญมันไม่ได้มีช่วงจังหวะขนาดนั้นที่จะต้องไปรับงานใหม่เอี่ยมเปลี่ยนออฟฟิศตอบรับงานใหม่อะไรยังไม่เกิดขึ้นในสิงหาคมนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าจู่ๆจะไปมองหางานจริงๆมันมีอยู่แล้วแหละ มันมีอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าคุณติดอยู่กับ comfort zone ไหมคุณคิดจะเสียดายในงานที่ทำอยู่ไหมถ้าเกิดว่าไปแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือว่ามันเท่าเดิมอะไรประมาณนั้นเพราะว่างานที่คุณสมมตินะบางท่านที่จะมองหางานใหม่มันมีงานใหม่ที่น่าสนใจเป็นเงินที่ดีเป็นตำแหน่งที่ดีอีกด้วยจริงๆไม่ว่าคุณจะอยู่ที่เดิมหรือคุณจะไปต่อกับงานใหม่มันดีทั้งสองอย่างเลยสุดท้ายแล้วโจทย์ยากนะคะอยู่ที่คุณเองว่าจะตัดสินใจแบบไหนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองดีหมุนเงินได้ดีนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จต้องทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกันมีความมั่นคงมีความคิดสร้างสรรค์ได้ใช้ประสบการณ์ manage งานของตัวเองได้ออกมา perfect เลยด้วยในช่วงนี้อาจจะเครียดอาจจะเหนื่อยบ้างๆเพราะว่าในแต่ละ task ในแต่ละ เป้าหมายที่เขาวางมาให้เราต้องทำให้ได้เนี่ยนะคะ ก็ทำได้ก็ฝืนทำนะคะ ทำงานเอาใจคนนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีตลอดแหละ สุดท้ายแล้วก็อาจจะถูกโอเค say yes จากลูกค้า partner นะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลในส่วนของการงานสำหรับเพื่อนชาวลัคนาราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคม perfect ไปซะทุกอย่างเลยนะในเรื่องของการงานเอาละเป็นกำลังใจให้นะคะ ทีนี้เรื่องถัดไปคือเรื่องของการเงินนะคะ ไปดูการเงินกันเพื่อนชาวลัคนาราศีตุลเงินก็ดีงานก็ดีมากๆพูดเลยนะ
การเงินค่ะ
อาจจะไม่ได้มีลาภลอยมากขนาดนั้นมันมาจากความพยายามของเราล้วนๆ เหนื่อยแต่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มานะ มีเขาเรียกว่ามีเงินฟลุกๆเข้ามาด้วยเขาเรียกว่าลาภลอยได้ไหมโอเคมีลาภลอยก็ได้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับความพยายาม แล้วก็การจัดสรรค่าใช้จ่ายของตัวเองในเดือนสิงหาคม ซึ่งก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน คุณเห็นคุณค่าของเงินมาก แล้วก็อาจจะมีการ เก็บเนาะอาจจะมีสิ่งที่ต้องการในอนาคตไปซื้อไปทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ายังไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้น อาจจะถูกห้ามเอาไว้ด้วยก็ได้ ก็เลยมีสติในการใช้เงินอยู่มากๆเลยนะคะ การเงินเพื่อนชาวลัคนาราศีตุลดีดีเนาะ เป็นม้ามืด เป็นค่อนข้างเป็นม้ามืดชาวราศีตุลปุ้นไม่ค่อยเอ่ยถึงชาวราศีตุลลัคนาตุลสักเท่าไหร่ แต่ว่าสิงหาคมถือว่าเป็นราศีอันดับต้นๆที่เรียกว่าดวงดีมากๆตั้งแต่ดูมาเนี่ยสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ ดีมากเลยจริงๆนะคะ เอาละการเงินไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่ามันดี ดีพอไหม เข้าใจใช่ไหมว่าดี <laughs> โอเคนะ เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันค่ะ ทีนี้เรื่องเงินผ่านพ้นไปไปดูในส่วนของการเรียนกันของเพื่อนๆน้องๆนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้
เรียนค่ะ
<coughs> เครียดมากเลยอ่ะ กังวลเนาะ มีความคาดหวัง มีอุปสรรคในระหว่างที่เรียนอยู่บ้าง แล้วก็เป็นเรื่องกังวลที่ทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับ ถ้าเป็นเรื่องเรียนเนาะ อาจจะคาดหวังเอาไว้เยอะ แล้วก็คาดหวังถึงขั้นที่ว่าวอรี่อนาคตไปเลย คิดไปล่วงหน้าว่าไม่ได้แน่เลย ไม่โอเคแน่เลย ไม่ผ่านแน่เลย บลาบลาบลา อึดอัดและตัวเล็กในขณะที่เรียน มีอะไรอีก เป็นเพียงแค่ช่วงช่วงหนึ่งนะ เราใจเย็นๆนะคะ โอเค เราจะรู้สึกตัวเล็ก เพราะว่าทำอะไรในเรื่องเรียนลงไปไม่ค่อยได้ความช่วยเหลือมากนัก เพื่อนๆ พึ่งเพื่อนไม่ได้เลย พึ่งพาเพื่อนไม่ค่อยได้ ต้องพึ่งพาตัวเองซะเยอะเลย ถึงได้เครียดอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะ ผลการเรียนก็เลยจะออกมาในแนวแบบเราหวาดกลัว เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องหากัลยาณมิตรที่ดีจริงๆ อย่างแท้จริง ไม่ใช่เพื่อนทิพย์นะคะ เพราะว่าเพื่อนทิพย์เนี่ยไม่ได้ให้อะไรเรานอกเหนือจากไม่ให้แล้วเนี่ยยังจะว่าเราด้วย แล้วดูถูกความเป็นคนของเราพุ่งตรง พี่พุ่งตรงนะ เราต้องเลือกคบเพื่อนที่ดีที่ฉุดให้เราไปทำสิ่งที่ดีด้วย เราเป็นเพื่อนที่ดีอยู่แล้ว นะคะ อย่าให้ใครมาว่าเอาเปรียบเราในขณะที่เรียนนะคะ มีศักยภาพ ต้องเจอคนที่ดีเท่านั้นถามว่ามีไหม มี แต่ส่วนใหญ่ช่วงนี้จะเจอเพื่อนทิพย์ความช่วยเหลือทิพย์เนี่ย ก็เลยเครียดมากๆ เป็นกำลังใจให้มีอะไรอีกไหม อย่าให้ใครมาลดคุณค่าในเราเข้าใจไหมคะ ในขณะที่เรียน เรามีเป้าหมายที่เราสบายใจที่เราจะคิดจะนึกถึงอยู่แล้ว อย่าไปย่อท้อ อย่าไปคิดมาก มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นประสบความสำเร็จในวันนี้ ในเป้าหมายในการเรียนในวันใดวันหนึ่ง ถ้าเราพยายามต่อสู้ต่อ มันมีความสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว แล้วเราจะรู้สึกโล่งใจมากๆ ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นช้าหรือไวหรือต้องพยายามสักกี่ครั้ง มันก็จะประสบความสำเร็จ แต่ของเรามันยากอันนี้เข้าใจได้ แต่ขอให้มีความอดทน โอเคไหม เราเข้าหาเพื่อนแท้ ไม่เอาเพื่อนทิพย์นะคะ เขาจะได้ให้เราเนี่ยนะคะ ฉุดดึงรั้งเราไปในทิศทางที่ดีและให้กำลังใจมากกว่าซ้ำเติมนั่นเอง เป็นกำลังใจให้ค่ะ ทีนี้การเรียนผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ไปดูในส่วนของสุขภาพคุณในช่วงเดือนสิงหาคม
ภาพของกันค่ะ
ชาวลัคนาราศีตุลระวังระบบภายใน ทานอะไรที่ไม่มีประโยชน์ สิ่งสารพิษเป็นพิษต่างๆนะคะ แล้วก็การที่ชอบทานอะไรที่ไม่มีประโยชน์อยู่บ่อยๆ และก็เนี่ยบ่อยๆ ซ้ำๆอ่ะมันมีอยู่นะ อันนี้จะทำให้เรามีผลเสียต่อระบบขับถ่าย และอาการเจ็บๆปวดๆด้วยนะคะ ทำให้มันรบกวนชีวิตประจำวันของเรา ถามว่าถ้าตัดตรงนี้ออกไปแล้วเป็นยังไงโดยรวมก็แข็งแรงปลอดภัยดีนะคะ อุบัติเหตุก็ไม่มีงานก็ดีเงินก็ดีนะคะ ไปเครียดๆคงเป็นเรื่องของอุปสรรคในระหว่างงาน ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพจิตนะ แล้วก็เรื่องของระบบภายในที่ต้องดูตัวเองเป็นพิเศษ หรือว่าคุณอาจจะกังวลมากๆ แล้วก็กำลังทานยา หรือว่าบำรุงตัวเองด้วยวิตามินอยู่ เผื่อว่ากันเอาไว้ก่อนประมาณนั้นในช่วงนี้ สุขภาพก็เลยไม่น่าห่วงอะไร เพราะน่าจะรู้ตัวเองดีว่ากำลังทานอะไรที่มีประโยชน์ไหม แล้วก็ควรบำรุงตัวเองแบบไหนนะคะ แล้วก็ เดินเหิน เดินทางช่วงนี้ปลอดภัยแคล้วคลาดนั่นเองนะเพื่อนชาวลัคนาราศีตุล เอาล่ะ นี่คือคำทำนายของคุณนะ เป็นกำลังใจให้คุณในทุกๆเรื่อง รวมถึงสถานการณ์ pandemic โรคระบาดในช่วงนี้ด้วยก็ต้องดูแลตัวเองกันเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเคสในประเทศไทยตอนนี้เกินครึ่งล้านไป เกินครึ่งล้าน ใช่ ครึ่งล้าน <laughs> นะคะ ดูแลตัวเองในช่วงนี้ ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยค่ะ เจอกันใหม่